โอเคครับผมก็ตอนนี้ Beanstalk Part ที่ สอง อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยผมก็จะมีอะไรใหม่มาบ้างไปดู หากกำลังมองหาบริการ Grow a Garden ต้อง Nemo Shop โอเคครับผมก็ก่อนอื่นเนี่ยเรามาเรามาปลูกต้น Beanstalk ก่อนดีกว่านะครับไปเอาไปหมดเลยน่าจะได้เลยนะ โอเคครับผม เรียบร้อยนี่ครับอ่ามาแล้ว ในอัปเดตเนี่ยครับ อัปเดต log บอกว่าเจ้าต้นตรงกลางเนี้ยจะมีโอกาสออกที่แตกต่างกันไปถึง สี่ แบบเลยนะครับนี่ตรงนี้แต่ว่านี่เหมือนผมจะได้แบบเดิมหรือเปล่าเนี่ยได้แบบเดิมนะครับของผมวันนี้ ซึ่งมันจะมี สี่ แบบนะครับที่ออกก็คือจะมีแบบ golden ก็คือเป็นทองนะครับแล้วก็มี mushroom trampoline นะครับแล้วก็อีกอันหนึงในอัปเดต log ไม่ได้แจ้งมานะซึ่งนี้ผมได้เป็นอันเดิมมั้งก็ทุกคนก็ลองไปสุ่มกันเอาแล้วกันนะครับโอเคครับผมก็ตอนนี้เรามาอยู่ข้างบนสุดแล้วนะครับซึ่งในร้านค้าเนี่ยจะมีของใหม่เพิ่มมา
แต่เดี๋ยวก่อน หากคุณยังไม่ได้กดติดตามแล้วแล้วก็เราอาจจะไม่ได้เจอกันอีกแล้วก็ได้นะ เพราะฉะนั้นกดติดตามไว้เลย แล้วไปรับชมคลิปกัน
Golden Good Painting อันนี้นะครับแล้วก็มี Bean Chair อันนี้ Giant Painting แล้วก็มีระบบ Friendship ใหม่มาตรงนี้นะครับผมเราทำอาหารมาให้เหรออ่านี่นะครับผมวิธีการที่จะเพิ่มค่า stat Friendship ข้างบนเนี่ยตรงเนี้ยเราจะต้องเอาอาหารเนี่ยมาให้เขาเนี่ยครับซึ่งผมไม่แน่ใจนะว่าอาหารเนี่ยมันยังทำได้อยู่ไหมแต่ว่าอาหารนี้เนี่ยผมเหลือมาจากอัปเดตที่แล้วนะลองให้ดูนะครับโอเคเพิ่มมาสิบแต้มเนี่ยครับผมสำหรับอาหารที่ผมให้ไปเมื่อกี้แล้วอย่างหนึ่งนะครับที่มาใหม่ก็คือโต๊ะ craft ตรงนี้เลย ซึ่งเราก็สามารถ craft Skyroot Chest ได้ แล้วก็ Sprout Egg craft ได้เลย Willow Berry Green Bean Memories Bean Pool Table Bean Sprout Float Light Pet Shard Giant Bean อ่าประมาณนี้ซึ่งหลักเลยก็จะมีประมาณนี้แหละครับผมไว้เจอกัน